สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องฟังไทยและฟังเราวันนี้ก็มาพบก,กับช่องกระตุยเช้แนวอีกแล้วเนาะจ้ะวันนี้กระตุยจะมีคลิปของการบรรยากาศและการไปฉีดวัคซีนของซิโนฟาร์มและโมเดอร์นาเนาะจ้ะวันนี้กระตุยก็มากหมูสองคน,<ห>นตอนนี้คน,<ห>นอือ่นก็ฉีดแ้วแหละเหลือแต่ห้าส่งสามคนเราคิวต่อไปเนาจะจ้ะ แจกพูไม่พี่น้องสิทธิ์ของซีโนฟามนะจ๊ะตอนนี้เราเรแล้วค่ะือเลือแต่ห้า3สามคนเพราะว่าคนอื่นเขาิีดแล้วมาแล้วอันนี้กัคิวโมูของห้า ซิโนโฟามอาการบอคอยแห้งนะจ๊ะปกติเต้นเจ้ามากเฮิตงานได้ปกติเลยสีดครบสองเข็มแล้วซิโนโฟา้ามค่ะอันนี้เป็นเข็มที่สองนะจ๊ะเข็มที่หนึ่งบอไดอาคลิปไว้ เสร็จแล้วจ้าเจี่วนม่นไง <c oughs> เดินสรุกคับไปได้เลยมีความชื่อเหลือ <c oughs> ไม่มีความร่วมมือ่อ <c oughs> เหลือเลยโอ้ยเสร็จวักชินเคยมองเหลือเลยน่ะวินิเดิน <c oughs> ตอนนี้สำลังจะเดินกลับแล้วนะจก็ปรึบๆ น,นี่ก็เป็นขั้นตอนของการเสียดโมเดอร์นาเนาะจ้ะโมเดอร์นาก็จะมีอาการเป็นไข่แล้วก็กล้ามแขนที่เขาเสีดลงไปนะคะชีโนกก็ค่อยขึ้นนะจ้ะปวดหนึ่งวันเต็มเต็มเลยขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังคลิปนี้เนาะจ้ะขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อจ้ะ